สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เจอกับคุณครูโบในวิชาประวัติศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องการนับช่วงเวลานะคะ เป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ อ่าถ้าเรียนในโปรแกรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะมีตัวชี้วัดดังนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และก็สหัสวรรษได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการนับทศวรรษก่อนนะคะ ความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษนะคะทศวรรษ อ่านว่าทศวรรษนะคะ หมายถึงช่วงเวลาสิบปี จำไว้นะคะ ช่วงเวลาสิบปี การนับทศวรรษมักจะใช้กับคริสต์ศักราชเป็นหลักนะคะ โดยนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะคะ เป็นปีแรกของทศวรรษนะคะ แล้วก็นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้านะคะ ใช้กับคริสต์ศักราชนะคะ ตัวย่อคริสต์ศักราชก็คือคจุดสจุดนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ดูในทศวรรษที่ สองพันสิบ นะคะ ก็จะนับตั้งแต่คริสต์ศักราช สองพันสิบ ไปจนถึงเลขเก้าใช่ไหมคะ ก็คือ สองพันสิบเก้า นะคะ ดังนั้นทศวรรษเนี่ย ทศวรรษ พันสิบ ทศวรรษ สองพันสิบ จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสต์ศักราช สองพันสิบ ถึงคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ใช่ไหมคะ มีระยะเวลากี่ปีคะนักเรียน สิบ ปีนะคะ เริ่มต้นด้วยเลข ศูนย์ ลงท้ายด้วยเลข เก้า นะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ทศวรรษที่ สองพันยี่สิบ นะคะ ก็จะไปสิ้นสุด สิบ ปีที่เท่าไหร่คะ สองพันยี่สิบเก้า ถูกต้องนะคะ มีระยะเวลา สิบ ปีเหมือนกันนะ ต่อไปเป็น ศตวรรษนะคะ อ่านว่าศตวรรษ หมายถึงช่วงเวลาเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยปี เมื่อกี้ทศวรรษ ทศคือสิบนะคะ อันนี้คือศตวรรษช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีนะคะ เริ่มต้นนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของศตวรรษนะคะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่เลข หนึ่งร้อย หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ อ่านเรามาดูตัวอย่างนะคะ พุทธศตวรรษนะคะ เรามีตัวย่อว่าอะไรรู้ไหมคะ อ่ะ พุทธศตวรรษนะคะ เราจะนับตั้งแต่ ปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อย ก็จะเป็นพุทธศตวรรษที่หนึ่งนะคะ มีเวลาหนึ่งร้อยปี เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อย นับตั้งแต่อะไรคะ วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน อ่า นี่คือตัวอย่างนะคะ ศตวรรษก็คือหนึ่งร้อยนะ อันนี้คือพุทธศตวรรษเราจะนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะคะ ดังนั้นพุทธศตวรรษที่หนึ่งนะคะ ก็จะหมายถึง พศ เห็นไหมคะ พจุดสจุดนะ พจุดสจุดหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ พจุดสจุดหนึ่งถึง พจุดสจุดหนึ่งร้อยนะคะ เป็นพุทธศตวรรษที่หนึ่ง มีระยะเวลาเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยปีนะคะ ถูกต้อง ต่อไปพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า ก็จะเริ่มที่เท่าไหร่คะนักเรียน พุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า จะเริ่มตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อย ต้องลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะเริ่มที่ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันหกร้อย อ่า นักเรียนสังเกตนะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ต้องลงท้ายด้วยเท่าไหร่คะ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ ก็คือเอา ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อย อ่า แต่ว่านักเรียนต้องมาเริ่มที่ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะ เวลาเริ่มต้นต้องเริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งนะคะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะเริ่มต้น ถ้านักเรียนนึกไม่ออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไปสิ้นสุดที่ สองพันหกร้อย ก็คือ ยี่สิบหก คูณ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เพราะว่ามัน หนึ่งร้อย ปีนะคะ และนักเรียนก็มาลบเอา ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ก็ต้องเป็น สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ ต่อไป คริสต์ศตวรรษ คริสตศตวรรษก็จะเริ่มต้นเหมือนกันเลย เริ่มต้นจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง เมื่อกี้ของเรา ย้อนไปดูใหม่ พระพุทธเจ้าอะไรคะ ปรินิพพาน เรานับเป็นปีที่หนึ่ง แต่ศาสนาคริสต์เขานับเป็นพระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าศตวรรษคือหนึ่งร้อยปีนะคะ อย่าลืมนะ คริสตศตวรรษที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ คริสตศตวรรษที่หนึ่งเริ่มนับตั้งแต่คจุดสจุดหนึ่งเนี่ย คริสตศตวรรษที่หนึ่งถึงคริสตศตวรรษที่หนึ่งร้อยต้องลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ นักเรียน นักเรียนคิดง่ายๆเอาหนึ่งไปคูณกับหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นสิ้นสุด อ่ะ อันนี้ล่ะ คริสตศตวรรษที่หนึ่งก็คือเอาหนึ่งคูณกับหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเป็นเลขสองล่ะ คริสตศตวรรษที่สองก็คือสิ้นสุดที่สองร้อยคริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็คือคจุดสจุดยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยแล้วก็เอามาลบหนึ่งร้อยปีแต่ต้องลงท้ายด้วยเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือสองพันหนึ่ง ต่อไปคำว่า สหัสวรรษ สหัสวรรษหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน หนึ่งพัน ปีนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ทบทวนความรู้หน่อย มีทศวรรษ กี่ปีคะ สิบ ปี แล้วก็ ศตวรรษ หนึ่งร้อย ปี อันนี้สหัสวรรษ หนึ่งพัน ปีนะคะ อ่ะ เป็นช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีนะคะ เริ่มด้วยเลขหนึ่งเหมือนกัน เป็นปีแรกของสหัสวรรษนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่เลข หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ สหัสวรรษของพุทธศักราชของเราก็คือศาสนาพุทธเนี่ยนะ หรือพุทธสหัสวรรษนะคะ จะเริ่มนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว หนึ่ง ปี นับเป็นปีที่หนึ่งนะคะ ไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เช่น พุทธศตวรรษที่หนึ่งเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งไปจนถึงพศหนึ่งพัน นะคะ พุทธศตวรรษที่สองก็จะเริ่มตั้งแต่พศหนึ่งพันหนึ่งถึงพศสองพัน นะคะ อันนี้เป็นพศอะไรคะนักเรียน ตอนนี้เราอยู่พศอะไรคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เป็นพุทธสหัสวรรษที่เท่าไหร่คะ ที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย ที่สามนะ ใครตอบถูก ตอนนี้เราอยู่ในพุทธสหัสวรรษที่สามนะคะ เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ ใครบอกครูได้ สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ช่วงเวลานี้ เนี่ย เราอยู่ช่วงเวลาประมาณนี้ อยู่พุทธสหัสวรรษที่สาม อ่า ต่อไป สหัสวรรษของคริสตศักราชนะคะ ก็คือศาสนาคริสต์ ก็จะนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่งนะคะ ไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่ง อ่ะ ตอนนี้นะคะก็ตัวอย่างเช่น คริสตสหัสวรรษที่หนึ่ง เริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่ง คริสตศตวรรษที่หนึ่งนะคะ ถึงคริสตศตวรรษที่หนึ่งพัน ตอนนี้เราอยู่คริสตศักราชที่เท่าไหร่คะ สองพัน เท่าไหร่ใครรู้ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ นักเรียนตอนนี้เราอยู่คริสตสหัสวรรษที่สาม ใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน นะคะ ต่อไปการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะ ในเอกสารต่างๆนะคะ ก็จะที่นักเรียนเคยอ่านนะ ก็จะมีอะไรคะ หนังสือพิมพ์ วารสารสารคดีนะคะ หรือว่าเอกสารประวัติศาสตร์นะคะ เขาก็จะบอกเป็นช่วงเวลา ทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษเนาะ จะอยู่ในเอกสารเกี่ยวกับการศึกษานะคะ เราก็จะต้องรู้ว่าทศวรรษที่สอง อ้าว เริ่มจากอะไรนะคะ ดูตัวอย่างจากหนังสือนะคะ การขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากรระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่สิบแปด พุทธศตวรรษที่สิบแปด เช่นเดียวกับศาลตาผาแดงและโบราณสถานที่วัดพระพายหลวงนะคะ พุทธศตวรรษที่สิบแปดนะคะ นักเรียนศตวรรษกี่ปีคะ ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ ศตวรรษก็คือ หนึ่งร้อยปี หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ที่คุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะ ก็คือถ้าเขาบอกว่าพุทธศตวรรษที่สิบแปด นักเรียนเอา สิบแปด คูณหนึ่งร้อย เลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ อ่า เดี๋ยวดูตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จากบทความนะคะ ร่วมเปิดชีวิตปู่เย็น เท่าใจทรนงวัยกว่า สิบ ทศวรรษ อ่า นักเรียน ทศวรรษมีกี่ปีคะ ลืมยัง ทศวรรษมี สิบ ปีนะคะ อ่ะ ในบทความของเขานะคะ คุณเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือไม่ ถ้าวันหนึ่งคุณมีอายุ หนึ่งร้อย ปี วันนั้นคุณจะเป็นอย่างไร ไปอยู่กับใคร อยู่ในสภาพไหน และที่สำคัญการมีชีวิตในวัยชราของคุณในวันนั้นจะเป็นอย่างไร คนค้นคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งคำตอบของคำถามนี้จากชีวิตของชายชราคนหนึ่งที่มีอายุข้ามศตวรรษมาถึง หนึ่งร้อยหก ปี ปู่เย็นนะคะ ชายชราหลงยุค ผู้มีร่างกายแข็งแรง ข้ามศตวรรษ ศตวรรษมีเท่าไหร่คะนักเรียน ศตวรรษมี หนึ่งร้อย ปี แสดงว่าปู่เย็นเนี่ย เขาข้ามมา เขาอายุเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหก ปี แสดงว่าเขาอยู่มัน ข้ามศตวรรษมา หก ปีแล้วใช่ไหมคะ เพราะศตวรรษมัน หนึ่งร้อย ปี เขาอายุ หนึ่งร้อยหก ปี โอ้ อายุยืนมากนะคะ อ้าว มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ องค์การสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ สองพันสิบ เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน ทศวรรษ สองพันสิบ นะคะ หมายถึง เอาครูถามก่อนทศวรรษกี่ปี กี่ปีคะ สิบ ปี จำได้ยัง สิบ ปี ช่วงระยะเวลานะคะ ทศวรรษจะไม่เหมือนกันนะ ทศวรรษจะขึ้นต้นด้วยศูนย์ ลงท้ายด้วยเก้านะคะ สิบ ปี สองพันสิบ ก็ต้องลงท้ายด้วย ลงท้ายด้วยเก้าก็เป็น สองพันสิบเก้า นะคะ อ่า อันนี้ สหัสวรรษใหม่นะคะ หรือคศสองพันหนึ่ง โอ้ สองพันหนึ่ง นะคะ สหัสวรรษกี่ปีคะ สหัสวรรษกี่ปี หนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งพันปี ช่วงเวลา คศ สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน นะคะ ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ อ่ะ แสดงว่าอันนี้เป็นสหัสวรรษที่เท่าไหร่คะ ที่สาม เพราะว่าเอาสามมาคูณ หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ สามพัน อันนี้คือสิ้นสุดนะ แต่ระยะเวลาเริ่มนักเรียนก็เอามาลบ หนึ่งพัน แต่ต้องลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ก็เป็น สองพันหนึ่ง นะคะ อ่ะ มาดูแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบนะคะ ข้อหนึ่ง ช่วงเวลาในข้อใดมีระยะเวลายาวนานที่สุด ข้อหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาในข้อใดมีระยะเวลายาวนานที่สุด ตอบอะไรคะ ศตวรรษเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่ง สหัสวรรษก็คือ หนึ่งพัน สิบ สิบ ทศวรรษก็คือ ทศวรรษคือสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยปี สิบห้า ศตวรรษ ศตวรรษเท่าไหร่คะนักเรียน ลืมยังคะ ศตวรรษก็เท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วสิบห้าล่ะ ก็เท่ากับ สิบห้าคูณหนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ห้าร้อย ปี อ้าว นักเรียน อันไหนเวลายาวนานที่สุด ตอบอะไรคะ ตอบข้อสามนะคะ เฉลยข้อสาม อ่ะ ถูกต้อง ถ้าปีนี้ตรงกับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เป็นพุทธศตวรรษ ศตวรรษนะ พุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ อ้าว นักเรียนก็เอา สองพันห้าร้อยหกสิบ มาลบเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วใช่ไหม สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับพุทธศตวรรษที่ ศตวรรษมีกี่ปีบอกครูก่อน มีหนึ่ง หนึ่งร้อยปีนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยปี อ่ะ สองพันห้าร้อยสิบ จะอยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันหกร้อย นะคะ ก็จะเป็นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ ตอบข้อสาม อ้าว ข้อสามนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนแคปหน้าจอไปนะคะ หนึ่งข้อนะคะ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก กรมศิลปากรแบบละโวได้รับอิทธิพลจากขอม จากข้อความเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงเวลาใด พุทธศตวรรษ ศตวรรษที่ สิบหก ศตวรรษมีกี่ปีคะ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น อ้าว เอาอะไรไปคูณนะคะ อ้าว คุณครูเคยบอกไปแล้ว อ่า ข้อนี้เป็นการบ้านนะคะ การบ้าน หนึ่งข้อ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ในคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ การบ้านนะคะ ในข้อนี้นะคะ โอเค ในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ